ค่ะก็วันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงค่ะ จริงๆต้องบวงสรวงมานานแล้ว แต่ว่าขยับมาเรื่อยๆ จนเหลืออีกไม่กี่คิวก็จะปิดกล้องแล้ว แต่วันนี้เราก็ได้ฤกษ์มาบวงสรวงกัน ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีค่ะ ขอให้ละครแค้นรักสลับชะตาของเราดังๆดังๆค่ะ
แล้วเรารับบทเป็นอะไรยังไงคะ
ในเรื่องนี้รับบทเป็นคุณหมอค่ะ ชื่อหมอกุลค่ะ ก็ ดูเป็นคุณหมอแสนสวย แต่จริง ๆ แล้วเป็นคุณหมอนิติเวชที่แบบว่าต้องไปผ่าศพต้องไปชันสูตรศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องก็คือเหมือนแฟนเราต้องสลับร่างกัน แล้วก็คือเหมือนแบบ เราก็งงอะเนาะว่า
คุยกัน
อยู่ๆอ้าว
คุยกันทุกอย่าง
ตื่นมาอีกวันหนึ่งผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แฟนเราแล้ว
คุยกันทุกเรื่อง ไม่มีเรื่องไหนที่เราไม่คุย
แล้วเขาก็จะมาปั้มเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมันก็จะมีเรื่องราวที่แบบเราก็มีปมที่จะแบบต้องตามหาอะไรบางอย่างด้วยแล้วก็
เพราะฉะนั้นทุก detail มันสำคัญมากเพราะว่าเขากลายเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตแขละเพราะฉะนั้นเขามี สิทธิ์ที่จะรับรู้ทุกอย่างแม้กระทั่งแขไปทำ Ulthera มา
พอรู้ว่าเขาแบบไม่ใช่แฟนเรา เราก็แบบ
แขก็ต้องโทรไปบอก
มันมันก็ไม่รู้ว่าเราจะต้อง
โทรไปเคลียร์ตกลงไปคุยกับเขาพูดคุยเขาบอกว่ามันคืออะไรอยากทำอะไรเขาโอเคไหมคุยกันทุกเรื่องจริงๆ
รัก อีกคนนึงหรือเราควรจะต้องรักใครอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องราวของเราแต่แบบเออเรื่องนี้ก็จะแบบ ได้ความดราม่ามีความโรแมนติกมีแบบความแฟนตาซ
เขารู้หมดการอัปเดตชีวิตวันนี้ฉันรู้สึกยังไงวันนี้ฉันไม่โอเคมันนู่นนี่นั่นเนี่ย
ี มีแบบโอ้ยหลายอย่างค่ะแล้วก็
โจนัสจะรับรู้หมดเลยครับแล้วก็แขก็จะรับรู้หมดว่าเอ้ยโจนัสทำอะไรวันนี้เขา
เป็นแนวใหม่ที่แบบ อยากให้ทุกคนได้ติดตามเพราะว่าก็เป็น
ทุกอย่างโอเคสำหรับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเราคุยกัน
วิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เล่นกับช่องสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ต้องคอยดูค่ะ
แล้วตอนที่ถ่ายไปถึงไหน
แค่ว่าจริงๆการใช้ชีวิตไม่จำเป็นต้องเรื่องความรักไม่ว่าอะไรต่างๆอ่ะเหมือนรถติดอ่ะถ้าเรา
โอ้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเหลืออีก สามคิวก็จะปิดแล้ว ค่ะ
เรื่องนี้ก็คู่กับกระทิง
มองให้มันเป็นปัญหา
คู่กับ
ด้วยกระทิง
มันก็คือ
กระทิงค่ะ
ถ่ายเรื่องมาแล้ว
ปัญหา แต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ย
เรื่องเรื่องที่แล้วก็เจอกระทิงแต่ว่าเรื่องนั้นคู่กับพลแต่ว่าเรื่องเรื่องนี้ได้คู่กันค่ะ
มันก็เป็นแบบนี้แล้วเราทำอะไรไม่ได้เราลองหาวิธีปรับเปลี่ยนที่จะอยู่กับมันดูแต่ว่าจริงๆแล้วมันมัน
และการร่วมงานในเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกสนานมากกองนี้ทำงานแบบ
มันง่ายมาก
happy มาก คือเหมือนเรื่องจริง
เอาจริงๆ ความคิดถึงแขว่าแอบน้อยใจความน้อยใจมีอยู่แล้วว่าเออเรามีสามีเราไม่ได้อยู่กับเขานะเราก็แอบน้อยใจแต่
ๆมันจะดูแบบเครียดแล้วก็ยากแต่ว่าพอพอบรรยากาศในกองมันก็แบบว่าสนุกสนานเราก็ รู้สึกแบบเออแบบอยากมาทำงานแล้วก็พอเล่นกับกระทิงเออเขาก็ตั้งใจแต่ว่าแบบ
เราต้องเข้าใจกระบวนการการใช้ชีวิตของเราว่า ตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราทำงานที่เมืองไทย
น้องก็อาจจะต้องเคี่ยวเข็นนิดนึง <laughs> แต่ว่าเราก็แบบเออลุ้นว่า
เรากำลังมีความสุขกับงานเขาก็ ดีใจกับ
จะเล่นได้ไหมจะผ่านไหมจำบทได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
และภูมิใจ กับตัวเราที่
แต่ว่าพอพอได้เล่นด้วยกันมันก็โอเคเพราะว่าพอแบบเราสนิทกันมันก็
อยู่ในวงการบันเทิงแล้วได้ทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมัน
เหมือนก็เข้าด้วยกันง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
พอถ้าเรามองมันไม่เคย detail มันมีแต่เรื่องราว
ในเรื่องนี้นี่คือ
อืม
มันมีแต่ความรู้สึกดีๆเราหา
plan ตอนนี้ถ่ายเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วตอนที่จะ
ใช่
on air ในช่วงไหน
positive think ในตรงนี้แหละว่าเออแล้วเราก็ลองคิดนะแล้วก็สร้างพลังบวกให้กับตัวเองเพราะจริงๆแล้วเราเจอกันบ่อยมาก
ช่วงไหน ยังยังไม่รู้เลยค่ะว่าปีนี้หรือปีหน้า ค่ะ เพราะว่าก็ กำลังตัดต่ออยู่ด้วยก็อาจจะต้องรอค่ะ
เพียงแค่แบบสถานการณ์โควิดเท่านั้นเอง
ค่ะ
ที่ทำให้เราไม่สามารถบินได้และแขก็เชื่อว่าโควิด
แล้วถ้าพูดถึงบทของเราเมื่อกี้พูดถึงบทภาพรวมแล้วมันมีอะไร
ค่ะ
spoil ไหมแบบทุกคนต้องดูเลยเรื่องนี้พลาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่กับเราไม่นาน
บทของเราก็อยากให้ดูบัวในอีกมุมหนึ่งค่ะ คือ
อ๋อเขาไว้ใจครับเพราะเขารู้ว่า
เขาคือพี่อ้อผู้กำกับกับพี่อ้อม
อาภรรยาเขาไม่ได้สวย
เขาบอกว่าเขาเลือกบัวจาก
เออ ไม่
character ที่เป็นบัว
เรื่องความไว้ใจอ่ะมันอย่างที่บอกเราคุยกันทุกเรื่อง
คือแบบอยากให้ทุกคนได้ดูว่า
เราคุยกันทุกเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีความลับต่อกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้แหละว่าแขก็
แบบ ตัวบัวจริง ๆแล้วอะ บัว แสดงออกมายังไงคือแบบชีวิตจริงบัวเป็นยังไง
แต่แต่แต่อะเออเป็นคนนออะไรอย่างเงี้ย
คือเขาชอบบอกว่าเขาชอบในตัวบัวเลยให้บัวเล่นเป็นบัว
เออใช่คือคือเราก็ชอบของเราคือเรามีความรู้สึกว่าการการเราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเรา
ใช่ค่ะอืม ก็ต้องรอดูค่ะ
เดี๋ยวใกล้จะสงกรานต์แล้ว
เจอคน มันไม่ได้หมาย
ค่ะ
ตอนนี้ฝากผลงานไว้นะคะอ่ะ
ถึงว่าเจอแล้วปิ๊งแล้วไปด้วยกันแล้วดำเนินทางกับคบกันมันไม่ใช่
เอาเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่าตอนนี้
ค่ะ
อย่างนั้นเจอแล้วก็อาจจะมีแบบคุยอะ
ผลงานวันนี้บวงสรวงแล้วมีใช่ไหมคะ
อะไรนิดหน่อยๆ
ค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอย่างอื่นให้ติดตามยังไงบ้างคะ
ก็กลับไปถึงบ้านเสร็จ ก่อนนอนทุกครั้งแขกก็ต้องโทรไปคุยกับเขาเออวันนี้ออกไป
ตอนนี้ก็มีที่รอ on air อยู่ก็คือพาวมุกค่ะ
เออมีไปคุยกับคนนู้นคนนี้นะ
แล้วก็ เอ่อกำลังเพิ่งเปิดกล้องไปไม่นานก็มีเรื่องอ้อมฟ้าโอบดินค่ะ
เล่า
ใช
แล้วด้าน
ลึกๆ
่
อื่นๆมี
ก็หึงนั่นแหละเออลึกๆก็เสียวเสียวไปแป๊บแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ
อื่นๆอีกไหมคะที่ทำของตัวเองหรือตอนหรือตอนนี้มุ่งทำการแสดงอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ก็
สิ่งนี้ที่เขาสัมผัสได้กับ
ทำงานแสดงอย่างเดียวค่ะแล้วก็มีขายของบ้างค่ะก็ขายสเปรย์แอลกอฮอล์อยู่ค่ะ
แล้วมันเป็นหน้าที่แขต้องส่งให้เขาแล้วเราต้องส่งให้กันและกันก็คือว่า เฮ้ยเรารัก you จริงๆนะวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับ you หรือพี่อะ
แซนดี้สามหกห้าเดย์นะคะ
บอกได้บอก
เราต่างคนต่างก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวใกล้สงกรานต์แล้วช่วงสงกรานต์มีแฟนยังไงบ้างคะ
ก็คือ มันมันจะมี feel ที่บอกว่าเฮ้ยเราขาดกันไม่ได้
ช่วงสงกรานต์ก็ยังไม่ได้มี plan เลยค่ะก็
สิบสี่ปีแล้วครับ
ใครชวนไปไหนก็ไป <laughs> แต่ว่าจริงๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูค่ะ ก็เป็นช่วงได้หยุดยาวได้พักผ่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเหมือนพอเปิดละครสองเรื่องก็แบบ
ยิ่งนานก็ยิ่งดีนะ ยิ่งนานก็มีเรื่องให้คุยกันเยอะว่าอนาคตเราจะเอายังไงเรายังโอเคกับทุกสิ่งที่เป็นอยู่กันหรือเปล่าและที่สำคัญ
ทำงานเจ็ดวันเลยก็ อาจจะได้เป็นช่วงที่ได้แบบได้หยุดชาร์จแบตอยากจะทำอะไรอย่างที่ตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
จิตใจเราถามว่ารักไหม ลึกๆลงไปแขก็รักเหมือนกันวันหนึ่งถ้าสามีแขตายมาแขก็
ก็สงกรานต์ก็ฝากทุกคนค่ะแบบรักษาสุขภาพดูแลตัวเองไปเที่ยวไหนก็ป้องกันตัวเองดูแลตัวเองดีๆ
คงไปนอนดิ้น เหมือนกันแขก็คงปฏิเสธไม่ได้โลกของแข
ใส่หน้ากาก
ก็จะพังเหมือนกันเพราะฉะนั้นลึกๆความรู้สึกถามว่ารักไหม
อย่าลืมสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็
แขก็รัก
ขับรถอย่างปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณมากค่
แบบนี้เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ะ
ใช่
ขอ